สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนช่อง YouTube ของผู้พันแป้นทุกคนนะคะ วันนี้ก็ จะพามาดูกุหลาบนะคะทุกคน หลังจากไม่อยู่บ้านหลายวันนะคะ ไป เยี่ยมญาติไปรวมญาติตรุษจีนนะคะทุกคนแล้วก็ ให้ พี่เขามาช่วยดูแลสวนให้นะคะ ก็หลังอันนี้เป็นกุหลาบหลังบ้านค่ะทุกคน กุหลาบหลังบ้านนะคะ แต่ที่น่าตกใจก็คือ มีอยู่2ต้นค่ะ ต้นนี้ออกดอกเต็มเลย เป็นพาชวลี่นะคะ ต้นนี้เป็นพาชวลี่ที่เคยบ่นอยู่นะคะทุกคนว่า ดอกเขาเนี่ย จะเล็กลงกว่า ตอนที่เรารับมาจากสวนนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็ยังดอกเล็กลงค่ะ แต่เขาดอกดกมาก แล้วก็ ดูดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ แต่วันนี้เนี่ยจะให้มาดูต้นนี้นะทุกคน ต้นนี้เป็นพุ่มเตี้ย ต้นนี้เป็นพุ่มเตี้ยเขาชื่อแองจี้โรแมนติก้าค่ะทุกคน เขาชื่อแองจี้โรแมนติก้า ยกเขามาไว้หลังบ้านนะคะทุกคนแดดรำไรรำไรก็โดนแดดตอนเช้า เมื่อก่อนอยู่หน้าบ้าน ก็จะไม่มีดอกนะคะทุกคนดอกก็จะแห้ง ดอกกลมบ้างไม่บานบ้างแห้งติดต้นบ้างเนาะเวลาตอนนี้พอย้ายเขามาอยู่ หลังบ้านค่ะทุกคนเนี่ยมาแอบอยู่ข้างกำแพง เขาออกดอกให้ค่ะสวยด้วยค่ะคนสีออกพีชนะคะ สีพีชสีโอรสสีชมพูอมส้ม ค่ะทุกคนแล้วก็แองจี้โรแมนติก้านี่ขอบอกว่า กลิ่นเขาหอมมาก กลิ่นหอมมากค่ะทุกคน ซูมชัดๆซูมไม่เห็นหน้าดอกชัดๆ ก็ ขนาดของดอกนะคะ ขนาดของดอก